มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
เปียวอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
อยู่ข้างในจ้ะ เดี๋ยวสิคะคุณตำรวจ
ข้างหลังมีประตูทางออกใช่ไหมครับ
มีจ้ะ เดี๋ยวสิคะคุณตำรวจ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าไงผู้กอง
ผมเพิ่งคลาดกับมัน ที่บ้านบอกว่ามันจะไปต่างจังหวัดครับ
ไม่เป็นไรผู้กอง เดี๋ยวเปิดให้ระบบทำงานเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้
ครับ
จากการสอบสวนเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้ยืนยันได้ว่าคนร้ายชื่อว่านายเปียวครับ ส่วนคนที่ขับรถให้เขาเนี่ยชื่อว่านายพุทธนายเปียวหายออกจากบ้านไปเมื่อวานครับ ส่วนนายพุทธก็กำลังตามพิกัดอยู่
ส่วนเมื่อคืนครับ ผมนำตัวนายอิดคนที่เราจับประสอบปากคำแต่มันไม่ซัดทอดถึงใครเลยครับ เกรงว่ามันจะมีทนายเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ไอ้ห้าวมันยอมเปิดปากนะครับ ดูนี่สิครับ ไอ้ห้าว เล่ามาให้หมด ลูกพี่ที่คอยช่วยเหลือพวกเอง เป็นใคร
พี่ยุทธอะ เวลามีคดีพี่จะคอยหาที่ซ่อนตัวให้ แล้วก็มีทนายวิ่งเต้นให้นิดหน่อยอะ
และไอ้เปียวล่ะ ตอนนี้มันไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน
ภาคเหนือไง แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหนอะ
มันพูดแค่นี้ครับ แต่ผมเชื่อว่าคราวหน้าเอามันมาสอบปากคำใหม่ เราจะได้ข้อมูลมากกว่านี้
สารวัตรซี ช่วยไปตรวจสอบหน่อยว่านายเอกยุทธ์เนี่ย มีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่ภาคเหนือบ้างหรือเปล่า
ได้ครับ
สารวัตรครับ ผมได้ข้อมูลไอ้พุทธมาเพิ่มแล้วครับ
เอาละทุกคน หลังจากนี้เราจะเปิดโหมดล่า ห้ามหยุดจนกว่าพวกมันทุกคนจะเข้าคุก
ครับผม